สีวลีจะมหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ สีวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโห ปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิ สทาสีวลี เถรัสสะ เอตังคุณะสวัสดิลาโภ ภวันตุเม พุทธังนำมาเงินธัมมังนำมาทองสังฆังนำมาของ กอขอข้อเห แหให้ มาให้เราหนาพ่อแม่หนาณชาลิติ อิติปิโสภควา พุทธังขอให้ร่ำรวย ธัมมังขอให้ร่ำรวย สังฆังขอให้ร่ำรวย พุทธังขอให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีธัมมังขอให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี สังฆังขอให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี เตชะสุเนมะภูจนาวิเวอิติ นะเยปะรังยุตเต ขอจงนำเอาโชคลาภแก้วแหวนเงินทองข้าวของมาสู่ในสถานที่นี้ด้วยเทอญ พุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษา พุทธังคุ้มธัมมังคุ้มสังฆังคุ้ม เอหิพุทธานุภาเวนะเอหิธัมมานุภาเวนะเอหิสังฆานุภาเวนะ